สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 9 สิงหาคม 2568 นะครับผม วันนี้เป็นวันพระนะพี่น้อง เป็นวันพระใหญ่นะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยทุกวันพระนะครับท่านผู้ชม คืนนี้นะครับผม FC ก็รอนะครับ บ่าวเฒ่าก็รอนะครับ บ่าวเฒ่าจะจุดธูปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ งวด 26 นี่ก็มาตรงๆ อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ ความฝันนะครับ ความฝันบ่าวเฒ่า 825 นะครับ 2552 แล้วก็ 50 นะครับ ก็ถือว่าฝันแม่นอยู่นะพี่น้องเนาะ ความฝันลงให้ FC แล้ว FC ก็ถามบ่าวเฒ่าเข้ามาหลาย ฝันย้ำบ่นะพี่น้อง จังรอชมรอฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้ครับ อบอ้าวพี่น้องนะครับ ร้อนตั้งแต่เช้าพี่น้องนะครับ อากาศร้อนตั้งแต่เช้านะครับ ร้อนจนค่ำนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวพี่น้อง เอาคือจะฝนจะตกนี่ไหมท่านผู้ชม เอาอยู่หน้าบ้านท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าบ้านนำกันนะพี่น้องเนาะ ไปขอพร ไปขอโชคนำกันนะครับ ด้านหน้านี่พี่สาวก็ปลูกต้นดาวเรืองให้ท่านผู้ชม กำลังจะออกดอก มืดแน่บ่เห็นนะครับผม เอาเข้าบ้านนำกันท่านผู้ชมนะครับ มันมืดพี่น้องบ่เห็นนะครับ ออกดอกแล้วทั้งพุ่นนะครับ ต้นดาวเรืองนะ พี่สาวเพิ่นปลูกให้นะครับ เอาเข้าไปขอพรขอโชคนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวด 26 นี่กะมาตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ งวด 26 นะ เลขธูปท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาความฝันกะ 825 นะครับ ถ้าบ่าวเฒ่าตีให้ 852 นี่ตรงๆ เด้อท่านผู้ชมนะครับ 2552 แล้วก็ 50 เอานะครับ FC ก็รอว่าฝันย้ำบ่ <laughs> เอาเข้าไปขอพรขอโชคนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าจะจุดธูปคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยกมือสาธุนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะผม สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระศรีวลี องค์พระแก้วมรกต องค์พระพุทธชินราช ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้ โปรดคุ้มครองลูกหลานและญาติพี่น้องสุผู้สุคน FC แฟนคลับทั้งช่อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ขอให้นะครับลูกหลานและญาติพี่น้อง และก็ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้าน้าอา และก็ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ให้เพิ่นได้โชค ให้เพิ่นมันหมาน ให้เพิ่นเฮงๆ เด้อปู่เด้อนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ ให้ฝันคิวๆ ให้ฝันแม่นๆ อีกเด้อปู่เด้อ ซุกใส่ ยู้ใส่ให้ลูกให้หลาน สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับผม ให้โชคให้หมานอีกเด้อปู่เด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจุดธูปท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีก็รอถามกันเข้ามาหลายนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็บอกแล้วครับว่าบ่าวเฒ่าจะจุดวันพระใหญ่นะครับ คืนนี้ท่านผู้ชม เอา รอชมรอเบิ่งนำกันนะครับ ยกมือสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับผม บ่าวเฒ่าจุดธูปแล้วท่านผู้ชมนะครับ จั่งรอเบิ่งรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าจะขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยทุกวันพระเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮาเฮ็ดแล้วสบายใจนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ รอชมนะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขธูปนะครับ งวดที่ออก 26 เนี่ยตรงๆ ท่านผู้ชม 26 ตรงๆ นะครับ งวดที่ผ่านมา มาแต่ความฝันนะครับ ความฝันจะตีแม่นอยู่ ถ้าตี 852 นี่คือตรงๆ นะครับ บ่าวเฒ่าตีให้ 825 นะครับ 25 แล้วก็ 50 พร้อมท่านผู้ชมนะครับ เอา เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับผม ตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ เห็นชัดบ่พี่น้องนะครับ 5 นะครับ 5 มาแล้วนะครับท่านผู้ชม เอา รอดูพี่น้องตัวที่สองเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ตัวที่สองมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ เลขหยังพี่น้อง เลข 6 หรือเลข 8 นะครับ ปู่คือบังเลยเนาะ บาดนี้เนาะ ตัวที่สองท่านผู้ชมนะครับ 58 บ่ หรือ 56 เอานะครับท่านผู้ชม รอดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สองนี่เลข 6 หรือเลข 8 พี่น้อง เลข 6 บ่ หรือเลข 8 เอา เดี๋ยวรอดูตัวที่สามนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ธูปคือจะแตกเถอะละท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบิ่งตัวที่สามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ 56 นะครับ หรือ 58 ตัวที่สามกำลังมาพี่น้อง แต่ว่าธูปนี่คือธูปจะแตกนี่พี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เอฟซีได้เบิ่งก่อนนะครับ เลขหยังน้อตัวที่สาม เลข 0 บ่พี่น้องนะครับ 580 560 590 บ่พี่น้อง <laughs> กลับเลข 6 เป็นเลข 9 นะครับท่านผู้ชม เอา แต่ว่าน่าจะเป็น 560 นะครับ บ่าวเฒ่าก็จะเขียนกันไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 580 นี่ตัวกลางพี่น้อง เลข 6 หรือเลข 8 นะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับผม 560 นะครับ 580 พี่น้อง เลข 6 กับเลข 8 เนี่ย บ่าวเฒ่าจะกลับเลข 6 ไว้ให้นำได้อพี่น้องได้อ เป็น 590 เอาแต่ว่าก็เน้น 560 กับ 580 นี่แหละพี่น้องนะครับ เลข 6 นี่บ่ชัดนี่ เลข 6 หรือเลข 8 ท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ มื้ออื่นเช้าจังมาฟังมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อปู่เด้อ งวดนี้ให้ฝันคิวๆ ให้ฝันแม่นๆ อีกนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เช้าวันที่ 10 สิงหาคม 2568 มื้อวานเป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม วันพระใหญ่นะครับ เมื่อคืนบ่าวเฒ่าก็จุดธูปแล้วท่านผู้ชมนะครับ FC ก็รอนะครับผม บ่าวเฒ่าก็รอนะครับ งวด 26 นะมาตรงๆ อยู่ดิท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ มาความฝันนะครับ ก็ถือว่าฝันแม่นนะครับท่านผู้ชม เลขธูปเมื่อคืนนะครับ 560 นะครับท่านผู้ชม แต่เลข 6 นี่คล้ายๆ เลข 8 บ่พี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็น 560 580 นะครับ จะกันไว้ให้นำ บ่าวเฒ่าจะกลับ 6 เป็น 9 ไว้ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ 590 นำ เดี๋ยวเขียนให้นะครับ เลขธูปนะครับ FC ก็ถามมาหลายนะครับท่านผู้ชม ว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำบ่นะครับ ฝันดีอยู่ท่านผู้ชมคืนนะ ฝันดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจังฟังนำกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม ความฝันนะครับ 825 นะ ก็ถือว่ามาสามตัว สามตัวนะครับท่านผู้ชม บ่ได้ตีเป็น 8 ทับ 8 52 ตีให้ 852 นี่มาตรงๆ นะครับ 25 มา 52 นะครับ 50 ตรงๆ โอ้ แต่ว่าฝันคักนะครับ งวดที่ผ่านมา ฝันว่าได้ไปส่งพระห้ารูป เณรสองนะครับ นั่งอยู่ท้ายรถกระบะบ่าวเฒ่า ขับขึ้นไปส่งเทิงภูพี่น้อง ขับขึ้นไปส่งเทิงภูนะครับ เทิงเขา พอตะฮอดเพิ่นตบท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ปึ้ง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  โอ้โห นะครับ 50 ออกตรงๆ เอา ฝันแล้วลงให้ FC แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝันแล้วลงให้ FC แล้วนะครับ ฝันว่าพระกับเณรพี่น้อง เพิ่นมาหาถึงบ้าน เพิ่นมาหาบ่าวเฒ่าถึงบ้านในความฝัน ที่ฝันงวดนี้นะครับ พระเพิ่นมา พระมาหนึ่งรูป เณรมาสอง ว่าเอาของให้บ่าวเฒ่าบ่หมด ว่าซั่น นำลงมาให้ นำมาลงมาให้ บาดเณรเป็นหยิบเอาในถุงย่ามนะครับ หยิบเอาในถุงย่ามมาให้เป็นลอตเตอรี่นะครับ เห็นชัดเลยพี่น้อง หกตัวนะครับ 953 728 นะครับ อันนี้เห็นชัดนะครับ บ่าวเฒ่าก็ลงให้ 728 นะครับ แล้วก็ตีความฝันพระนามแปดมาหนึ่งรูป 81 เณรสอง 812 ตัดให้ 728 กับ 812 นะครับ ที่บ่าวเฒ่าลงให้ 28 72 78 12 แล้วก็ 81 นะครับ บ่าวเฒ่าก็หาลอตเตอรี่เนี่ยพี่น้อง 728 กับ 812 เมื่อคืนนะพี่น้องเนาะ ขอพรขอโชคนะครับ ฝันดีฝันย้ำอยู่พี่น้อง ในความฝัน ในความฝันท่านผู้ชม ฝันว่ากำลอตเตอรี่นะครับ กำลอตเตอรี่นะครับ กำลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็แบมือออกมาพี่น้องนะครับ แบมือออกมา โอ้ พี่น้อง โอ้ ในมือนะครับ ในมือนี่มีแต่หนอนเต็ม หนอนเต็มมือนะครับ ลอตเตอรี่ มีลอตเตอรี่ที่กำอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าแบออกมานี่หนอนเต็มมือพี่น้อง หนอนยัวเยียยัวเยียเต็มมือนะครับ เต็มมือพี่น้อง โอ้ หนอนนี่เต็มมือเลย มีแต่หนอน นะครับ บาดนี้ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าพลิกเบิ่งข้างหลังนะครับ จับมาเบิ่งข้างหลังนะครับ ข้างหลังตัวเลขเป็นสลับกันนะครับ ด้านหน้า 953 728 ยังเป็นลอตเตอรี่ใบเก่าอยู่เด้พี่น้องนะครับ พลิกด้านหลังมาเบิ่งเป็น 827 359 ตัวเลขสลับกัน แต่ว่าหกตัวคือกัน บ่แม่นเพิ่นจะมาย้ำให้ว่าอย่าลืม 953 หรือ 359 ตัดไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝันคัก บ่าวเฒ่าจะตัดให้นำนี่ 953 359 นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามตัว ตัดเอาไว้นำนะครับผม สองตัวบ่าวเฒ่าจะตัดให้นำ 35 นะครับ 35 59 39 เอาพี่น้อง ตัดชุดนี้ให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัดชุดนี้ให้ด้วย ชุดที่อยู่ด้านหน้า 953 แต่ว่าในความฝันที่ฝันต่องวด พระเพิ่นถามบ่าวเฒ่าพร้อมเด้ เพิ่นถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ถามบ่าวเฒ่านะครับ บ่าวเฒ่าเกิด พ.ศ. 21 พี่น้อง 47 บ่นะครับ 46 47 นะครับ 2112 ก็ตรงกับที่บ่าวเฒ่าตีความฝัน นี่แหละครับ โอ้ หนอน หนอนเต็มมือพี่น้อง นี่ เมื่อคืนนี่ฝัน งวดที่แล้วฝันย้ำฝันว่าเด็กน้อยขี้ใส่เต็มมืออาญะ อันนี้หนอนเต็มมืออาญะพี่น้อง เต็มมือ โอ้ ไต่ยัวเยียยัวเยียยัวเยีย นี่เต็มมือเลยท่านผู้ชม หนอนน่ะ เต็มมืออาญะ เอา จะเป็นจังใดงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความฝันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดแม่นคืองวดที่แล้วนี่ งวดแม่นก็แม่นนะครับท่านผู้ชม ถือว่าพี่น้องนะครับ อยู่บ้านนี่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม สาธุนะครับผม เพิ่นให้โชคอยู่นะพี่น้องเนาะ เพิ่นปกปักรักษา แล้วก็ให้โชคดีอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าฝันนี่สามตัวก็ได้มาหลายงวดที่พี่น้อง งวด 309 นะครับ ตีความฝันให้เอฟซี 903 ออก 309 งวดที่ผ่านมาตีให้ 825 ออก 852 50 นี่ก็ได้ตรงๆ นะครับ เดี๋ยวจะเขียนเลขธูปให้นะพี่น้องนะ นี่แหละฝันย้ำจังซี่ท่านผู้ชม ฝันดีอยู่นะครับ หนอนเต็มมือ แต่ว่าในมือนี่กำลอตเตอรี่ใบนั่นแหละนะครับ จังไดมาฝันอีก ด้านหน้านี่จะเป็น 953 728 แต่ว่าด้านหลังนี่ ตัวเลข 827 359 นะครับ บ่แม่นเพิ่นจะมาย้ำให้ว่าอย่าลืมตัว 953 นี่เด้อนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าตัดให้นำนะครับ 35 59 39 ตัดให้นำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็เน้นชุดเก่า เน้น 728 นะครับ ปีที่แล้วนะครับ งวดนี้แหละ งวดวันที่ 16 นะพี่น้อง ปีที่แล้ว 16 สิงหา 67 ปีที่แล้ว บ่าวเฒ่าถูกเลขท้าย 3 ตัว 728 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัว 28 ถูกลอตเตอรี่หลายใบนะครับ 19 ใบนะครับ แต่ว่าเลขท้ายถูก 7 ใบนะครับ เลขท้าย 2 ตัวถูก 19 ใบ เอา งวดนี้จะเป็นจังไหนนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 จะได้โชค จะได้หมานคือเก่าบ่พี่น้องเนาะ ก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ เอามาเบิ่งนำกัน บ่าวเฒ่าจะเขียนให้ เขียนเลขธูปนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็จะตัดชุด 953 359 ให้นำนะครับ มาเบิ่งนำกัน เอาท่านผู้ชมนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ความฝันนะครับ บ่าวเฒ่าตีให้ 825 นะครับ 25 มา 52 50 ตรงๆ นะครับ อันนี้ก็มา 3 ตัวนะครับ ถ้าตีให้ 852 นี่คือตรงๆ เลยท่านผู้ชมนะครับ ความฝันงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าฝันแม่นนะครับ เอานะครับ ที่บ่าวเฒ่าลงให้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับความฝันนะครับ ที่พระกับเณรเพิ่นว่าเอาของให้บ่หมด นำมาหาฮอดบ้าน บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลอตเตอรี่ ในลอตเตอรี่เห็นชัด 6 ตัว 953 728 นะครับ บ่าวเฒ่าตีความฝัน 812 ที่ลงให้เอฟซี 728 กับ 812 นะครับ ฝันย้ำเมื่อคืนนะครับ กำลอตเตอรี่อยู่นะครับ แบมือออกหนอนเต็มมือท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็พลิกลอตเตอรี่เบิ่งด้านหลัง ด้านหลังจะเป็น 827 359 บ่าวเฒ่าเลยนี่พี่น้อง 953 359 ตัดให้นำนะครับ สองตัวก็เลยตัด 35 59 39 ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ตัดให้นำเด้อพี่น้องนะครับ ตัดอยู่ในชุดนี่แหละ นะครับ สองตัวที่บ่าวเฒ่าตัดให้ 28 72 แล้วก็ 78 ชุด 728 นะครับผม ชุดเน้น และ 812 กับมี 12 กับ 81 นี่ครับ มีตัดให้เพิ่ม 35 59 39 อายุบ่าวเฒ่า 46 47 นะครับ 47 นะครับ เกิด 21 พอดี 21 12 ก็ตรงกัน เอาหาโชคหาหมานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาได้โชคอีกนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ อันนี้ที่บ่าวเฒ่าลงให้มีเพิ่มคือ 35 59 39 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าให้เน้นสี่คู่นี่แหละ 28 72 78 12 บ่าวเฒ่าเน้นคักๆ คือ 728 นี่บ่าวเฒ่าก็จะหา 953 359 ไว้นำพี่น้องนี่ ชุดนี่นะครับ เพราะว่า 728 มีแล้ว บ่แม่นเพิ่นมาย้ำให้นี่ 953 นะครับ เลขธูปพี่น้อง จุดเมื่อคืนนี่นะครับผม เลข 6 นี่นะครับ บ่ชัดนะครับ คล้ายๆ เลข 8 พี่น้อง แต่ว่าเป็นเลข 6 แล้วบ่าวเฒ่าว่า 560 นะครับ บ่าวเฒ่าเลขกัน กลับ 6 เป็น 9 นำ 560 590 580 ให้นำพี่น้อง แต่ว่าก็เน้น 560 นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งดีๆ จะเป็นเลข 6 พี่น้อง แต่ว่าก็คือเลข 8 นะครับ หาปู่เพิ่นบังนะครับ เขียนไว้ให้นำพี่น้อง สองตัวก็ตัด 56 50 60 นี่แหละชุดเน้นนะครับ 59 90 นี่ก็ตัวรองไว้เนาะพี่น้องเนาะ กับ 58 80 นี่นะครับ ตัดไว้ให้นำนะครับ ให้เน้นชุด 560 นะครับ เพื่อเอฟซีเห็นเป็น 580 นะครับผม แต่ว่าเท่ากับกลับ 6 เป็น 9 ให้นำนะครับ 590 เอา นี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝันย้ำคัก ฝันดีอยู่นี่บ่าวเฒ่าว่าพี่น้อง หนอนเต็มมือบ่แม่นจะเข้าแล้วบ่ หรือจังใดนะครับ คืองวดที่แล้วนี่ฝันย้ำว่า โอ้ เด็กน้อยขี้ใส่เต็มมืออาญะ งวดนี้ก็หนอนเต็มมืออาญะพี่น้องนะครับ มีแต่หนอน มีเพิ่มให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่ามีเพิ่มให้ก็คือชุดนี้นะครับ 953 นี่ 35 59 39 นี่ ตัดให้นำนะครับ ตัดเพิ่มให้นำ เพราะว่าก็ลงอยู่ในชุดที่แรกอยู่แล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าตัดสองตัวให้นำนะครับ เอานะครับผม เลขธูปนะพี่น้องเนาะ เลขธูปนี่ 560 กัน 6 เป็น 9 นำ 590 นะครับ แต่ว่าเลข 6 กับเลข 8 นี่ยังสงสัยอยู่พี่น้อง ก็เลยลงให้นำ 580 นะครับ 56 50 60 ตัวเน้นนะครับ เลขธูป 59 90 58 80 นี่ กันไว้ รองไว้นะครับท่านผู้ชม แดดแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้นะครับ นะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแนวทางความฝันนะพี่น้องเนาะ หาโชคหาหมานคืองวดที่แล้วนะครับ ถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ่มักบ่ชอบฟังไว้เบิ่งไว้ซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง งวดนี้จะเป็นจังใด จะฝันแม่นฝันคิวคืองวดที่ผ่านมาบ่นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆ ท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมานให้เฮงๆ นะครับ ให้ร่ำให้รวยนะครับ ก็จะได้ออกเดินทางคือเก่าพี่น้องนะครับผม บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ